บนขามเรียนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ หมอลำใจเกินร้อยเป็นหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยครับหัวหน้าบอยอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่น บ่เตยหลายจุดบุเถาเบื่อนี่กำลังช่างช่างสุขเพิ่นกำลัง เอ่อ ปรับระบบเป็น มาเบิงครับยี่สิบเจ็ดกันยายนบ้านโนนสะแบงครับเปิดฤดูกาลเอ่อสิบปีหมอลำฤดูกาลที่สิบหนึ่งทศตวรรษหมอลำใจเกินร้อย ฉากแสงสีเสียงเปลี่ยนใหม่เบิดครับรูปแบบเวทีก็เปลี่ยนตอนนี้กำลังออกแบบนะครับ ซื้อบัตรจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วอันดับแรกคือกดรูปหัวใจก่อนนะครับ ปาร์ตแอดมินคนรอมาแล้วเพิ่นว่า สวัสดีพี่วิทยุครับมาเลี้ยงหมูกระทะเร็วๆ เข้ามาแล้วอันดับแรกคือกดรูปหัวใจหรือสติกเกอร์ก่อนนะครับเปิดการมองเห็นก่อนครับพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับผู้ใดยังไม่ทันได้ซื้อบัตรสามารถจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทใน อี พี ที่หกที่จะไลฟ์สดนะครับในวันที่สิบสองที่ซีฮอตจอดถึงนี่นะครับมวลซืนโฮเซลกันคือเก่า นะครับ นี่อันนี้รูปแบบกำลังเฮ็ดพี่น้องทุกอย่างในตั้งไว้เบิดแล้วนะครับ แดนเซอร์ก็เขาเริ่มเข้าบ้านหลาย หลายแล้วนะมื้อนี้หลายหลายถือว่าเขามาหลายนะครับมื้ออื่นอีกมื้อสุดท้ายก่อนที่เราจะปฐมนิเทศกันวันที่แปดวันที่แปดบอนุน่าจะไล่สดอยู่ทางเพจคณะนี่แหละไล่สดให้เบิ่งทั้งบ้านนะครับหรือบางงานก็ไปไล่สดในกลุ่มในในกลุ่มปิด อี พี ที่หกก็ได้ นะครับเดี๋ยวพาพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบโดยรวม น้องๆแดนเซอร์เข้ามาแล้วเดี๋ยวพอน้องเข้าไปทักทายก่อน โอ้ยซ้อมไรสวตี สวัสดีครับมาจะใส่นี่ลูก
นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์อำเภอหยัง
ชุมแสงครับ
สิฟังอีสานรู้เรื่องติ
พอได้อยู่ครับ
เคยเต้นมาก่อนบ่
ไม่เคยครับ
ป้าปู่เบานครสวรรค์ก็มา คือมาไก่ก็บ้านข่อยแท้พี่น้อง ใจฮักว่าสั้นเถาะ
ครับ
หรือมาติดผู้สาวทั้งนี้
ไม่มีครับ
ซื้อน้องหยังนี่
ชื่อจี้ครับ
น้องจี้อำเภอชุมแสง
ใช่ครับ
นครสวรรค์เมืองปากน้ำโพตัวนี้ ปัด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  โอ้ยสิเปิดเพลงเหรอตี วะ เอาวันที่แปดมินินี่บอก เอาจีอีเลียโอ้ได้ไปไล่สวนอีกแล้วสัน
เปลี่ยนอันนี้หน่อยพี่นนท์
เปลี่ยนอะไรครับ
อันปักหมดนี่เป็น อี พี ที่ห้าแล้ว
เอาบอ
แทนครับ
นี่ไงเอามา
เราเป็นอี พี หกแล้ว
ปังไม่แน่มีบ่
บอก
ส่งไงแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
มันร้อยยี่สิบสี่บาทเดี๋ยวเอามันคือขึ้น อี พี ซี
ทำไม
เจริญพรบรรลุคนโกวันที่สิบสองมันว่าอีมาโอ้มันคือดีพีดีซี กดแชร์ครับพี่น้องผู้ใดกดแชร์นี่
แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดอีก
แสดงว่า
เอานี้ใช่ไหม
ใช่ ปักได้ไหม ปักไม่ได้ส่งมาที่หน้าแชทครับเดี๋ยวปัก
แชทไหนแชทพี่นนท์หรือแชทอะไรแชทไหนบ้าง
ไลฟ์สดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
รักใจเกินร้อยขอบคุณครับสวัสดีแม่บุญปลูกสิริโยธาแม่พิมพ์เพชรม่วงพิมพ์ ส่งไป
หนึ่งสองสี่เนี่ยเป็นปะ
แมนสวัสดีแม่ยันวงดีครับ
ครับ
คือบท่านขืนอยู่
เอ้าจะผ่านได้ไหมเนาะ
เอามันคือคืน อี พี ซี ขอแสดงว่าลิงเก้าขอโทษ
น่าจะแม่น
อ๋อนี่ไงมาแล้วอ๋อนี่ไง อี พี ที่หกเอาปักหมุดของโจ๊กเกอร์ครับ เอาหมุดนี่พี่น้อง
คือเรียนไหว้กับเถ ใครเองเรียนนี่
อุ้ยสวัสดีเมย่าสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
เด็กใหม่นะคะปีนี้ เป็นใหม่
สวัสดีทุกคนครับเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยกินข้าวไปโลก อุ้ย อันนี้มันห้องผู้หญิง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพจมาเพจคณะหมอลำใจเกินร้อย
ไม่ได้ใส่นี่
มาจากเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์อำเภอหยัง
อำเภอหล่มสัก
อำเภอหล่มสักปาด ยังบ่ไก่ซ้ำข่อย อันพุ่นเด้ ตีมิกคือเก่า ป้าคือรอขึ้นมาเป็นนุ่มเป็นเป็นนุ่มแล้ว ป้าตีมิก โค้งโค้งหนาบ่คือมาปีแรกเลย เปลี่ยนใหม่เบิดมันรอขึ้นมันรอขึ้น ตะกี้นึกว่าอันเป็นเป็น สวัสดีครับ มาได้ใส่ลูก
มาจากอุดร
อุดรโอ๊ยอำเภออย่างเกาะ
บ้านดุงค่ะ
บ้านดุงไปกินข้าวด้วยลูก
ค่ะ
อันนี้ล่ะลูก
มาจาก
ครับ ผู้ใดยังบ่ทันซื้อบัตรจิ้มไปที่ลิงก์นะครับมื้ออื่นไปไล่สดให้เบิ้งพร้อม มาได้ใส่ลูก
มาจากชัยภูมิจ้ะ
อำเภอแกงคอ
อำอำเภอบำเหน็จนรงค์จ้ะ
บำเหน็จนรงค์ เตรียมพร้อมแล้ว อย่าหนีจากกันเด้ปิดฤดูกาลก็ต้องได้เห็นกันได้ลูกมาลำบากด้วยกันมาต้องสู่อันนี้เด้
สวัสดีค่ะมาจากชัยภูมิคือกันจ้ะ
อำเภออย่างลูก จตุรัสชัยภูมิเมืองเจ้าพอเอาเมืองผู้กล้าพญาแลเจ้าพอพญาแล ป้าแต่งหน้าไปตีวะเลตีลูก
ใช่จ้ะ
เขาบ่ไหลตี สวัสดีครับ เสื้ออย่างลูก
ชื่อครีมค่ะ
ว่าวดังๆลูกจักน้อยนี่ก็สิห้องกากๆแล้วบ่ต้องอายครับ
ชื่อครีมค่ะ
มาแต่ใสครับ
อำนาจ
อำนาจเจริญอำเภอหยังครับ
หัวตะพานจ้ะ
มาใหม่บ่นี่โอ้อำนาจเจริญอำนาจเจริญ
จ้ะ
หัวตะพาน
ลูก
ปาดมาแล้วหัวตะพานนี่มีงานอยู่เด้เนาะ
มีนาครับ
มี มีนาเดือนมีนาเนาะใจเกินร้อย สวัสดีครับ
มาจากอุดร
อำเภอหยังโลก อำเภอกุดจับ สู้ๆเด้อโลกคนนี้เด้ อำเภอหยังโลก อำเภอวังสามหมอ มีนครสวรรค์มีอุดรหลายกว่าหมู่แล้วก็ชัยภูมิอำนาจมาผู้เดียว น้องๆกำลังมาอันนี้ผู้นี้เด้ลูก
สวัสดีค่ะชื่อแก้มค่ะมาจากจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ อำเภออย่างโลก
อำเภอสตึก
อำเภอสตึกหญิงแท้บ่นี่ ป้าดหญิงแท้อำเภอสตึกพี่น้องบุรีรัมย์ สวัสดีแม่ตุ๊กอรสาครับบอโนนรับแม่ครัวอีกบอเต็มแล้วครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับได้เบิ้งพร้อมกันครับสวัสดีแม่นิ่มนวลนะครับ บานโนบานนบานนคือรอแท้พระเอกใจเกินร้อยครับนี่บานนสิพามาเบิ้งรอมาแพ้ตีมีกเลยสวัสดีครับโลก
สวัสดีค่ะ
อันนี้แดนเซอร์เก่ามาแต่ใส่เกาะ
มาจากนครราชสีมาค่ะ
อำเภอ
อำเภอศรีดาค่ะ
อ๋ออำเภอศรีดามาแล้วอันนี้แดนเซอร์เก่าอันนี้ก็แดนเซอร์เก่าครับพี่น้อง อันนี้อำเภออย่างเกาะจังหวัดอย่างเกาะ
จังหวัดอำจังหวัดเนี้ยกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
อยู่ย่านตลาด
อยู่ย่างตลาดขอบคุณครับ บรรยากาศ มาเบิ่งของคนเก่าครับสวัสดีครับ อันนี้ อันนี้คนเก่าแดนเซอร์เก่า อันนี้ก็เก่า ปีปีนี้เว้าๆถึงผลงานปีนี้นะ
ดี
ปีนี้คร่าวๆคร่าวๆอลังการคือเก่าบ่
ครับ มาก สุดยอด
เห็นเห็นได้ข่าวว่ารถบรรทุกขน
แม่พอ
อุปกรณ์การแสดงนี่หาขั้นแล้ว
พอ
แม่นบ่
มันมันเอ่อหลากหลาย
มันหลายโพด
น่าติดตามมาก
มีแต่โชว์ใหญ่ๆเนาะ
ตั้งแต่โชว์แรกไม่มีวันบอลลงทุนตัดไม้วัตถุยางสั่งของมาจากนั้นจากนี้ ซาไส้อยู่นั่นแต่สิเบิดบ่เบิดใส่ของเบิดบ่รถแบบ ทั้งคนหลายอย่าง
การันตี
แล้ว
ให้เจ้าภาพเลย
แล้วโอ้โหเก็บออกมา เพลงอะไรออกมาดีมากเพลงโชว์หลายๆอย่างโชว์ อุ้ยบอสปอยหรอกเอาเป็นว่า
เราต้องมาเบิง
ต้องเขาเบิง
เปิดฤดูกาล
ยี่สิบเจ็ดกันยา
ที่
ที่สุดเลยที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยอยู่วัดเปิดอยู่วัดหรือเปิดอยู่บ้าน
น่าจะบานพัก
เปิดอยู่บ้าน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 
แต่ไม่ได้คนของมันบอก
ติดตามติดตาม ติดตามนะครับติดตามนะครับหมอลำใจเกินร้อยปีสี่
ขอบคุณครับ นี่ เจ้าภาพบ่ผิดหวังครับศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สาม หาติดต่อคิวงานการแสดงนะครับ โอ้นี่พี่น้องเมื่อวานนี่บอลนไลฟ์สดแล้วบางคนกับบอท่านเห็นนี่มาเบิงพระเอกผู้นี้ สวัสดีครับ
เพิ่งอาบน้ำแล้วครับสวัสดีครับ
อาบน้ำไปใส่โลกไปในหม้อตี
บ่ครับอันสิไปกินข้าวครับ
อยู่อยู่อำจังหวัดยังเกาะ
อันผมอยู่อุบลครับอุบลอำเภอเดชอุดม
อำเภอเดชอุดมเห็นว่ามีผู้ติดตามสามแสนกว่าเราเคยร้องเพลงเป็นบ่
ครับ เป็นอ่าง มืดคือทางทางอายในใจน้องส่องบ่มี ประมาณนี้แหละครับนิดนึง
ลำทำนองขอนแก่นเป็นบ่
อืมได้
จากจักหน่อยจักหน่อย
จักหน่อยครับ มาฟังก่อนฮอนตาน ไปปากกาบนสวรรค์เสนอท่านลำเลือง ไม่ พ่อแม่เอ๋ย แฟนผู้ฟังตั้งใจใส่เป็นแห้งใจเด้อพี่น้อง ลุงป้านาเอา นุ่มและสาวทุกทวนนา เวลาผ่านมาหลายปี คุณความดีบ่เคยลืมจาก เอฟ ซี ใจเกินร้อย ประมาณนี้ครับ
ปาดขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องอย่าลืมไปกดติดตามเพิ่นเด้อที่
ครับ
เอฟ ซี น้องเอิร์ธเพิ่นว่ามาแล้ว
อ่า ขอบคุณครับ
มาเตรียมมาไล่เด้อนี่
เริ่มบ่เก่งแล้วครับกะค่อยๆหัดไป
ปาด
อันเมื่อกี้กะเพิ่ง
นี่ตัวสำรองเลย
แกะๆมา
ตัวสำรองเลยแฟนคลับบ้านต้องหนึ่งเปเพิ่นว่า <laughs> ป้าวันที่แปดนะครับมื้ออื่นนี่มีมีการแสดงอยู่งานเป็นคอนเสิร์ตมินิที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เดี๋ยวมื้ออื่นมนุษย์เอาไปเอาบรรยากาศไลฟ์สดบรรยากาศให้ได้เบิ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเห็นเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ มีระเบียบ มีใจเกินร้อยมีสาวน้อยแล้วก็มีอีหยังอีกนะเห็นแม่รัด
กำลังทยอยมา นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิได้ไปหากินข้าว
วันที่
โอ้ยอย่าลืมอย่าลืมวันที่สิบสองเด้อค่ะ
วันที่
วันที่สิบสองผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด
จิ้มลิงก์เลย ลิงก์ปักหมุดอยู่นี่เลย
เขานนมันปักหมุดให้แล้ว เขานนมันปักหมุดให้แล้วจ้าเขาไปเลยจ้า ซื้อตั๋วเขามาเบิ่งเด้อ
มีโชว์พิเศษแน่นอน
มีโชว์พิเศษมีหลายอันหลายอย่าง
หลายอย่างเอาแม่รัฐจะไปอาบน้ำแล้วพี่น้องขอบคุณแม่รัฐครับ
ค่ะบ๊ายบาย
ครัวใจเกินร้อยพี่น้องอันนี้ผู้ใดมาให้นี่แม่
อัน
มากระเจียว
พี่น้องฝากมา
ป๊าดอ่อนซ้อนมีแต่ดอกอ่อนๆพอโกเห็นไปนี่
ยังค่ะ
เหนียวมากเลยเอาไว้ให้พ่อนำ
โอเค
มื้อนี้ แม่รุจีรัตน์ เมืองขอนแก่นถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษแม่หลายๆแม่ซื้ออันเส้นเขา เส้นอันก๋วยเตี๋ยวมาให้ผัดขอบคุณครับนะครับตอนนี้กับแฟนคลับกันหลายคนนะเป็นเพิ่นทักมาที่ ที่เอานั่นเอานี่มาฝากนะครับทักไปที่เพจครัวใจเกินร้อยเด้อพี่น้องนะครับเพจครัวใจเกินร้อยนะครับส่วนเพจคณะนี่บานนบ่มีเม็ดเสร็จบานนบ่ได้ตั้งค่าเม็ดเสร็จทักไปที่เพจครัวใจเกินร้อยนะครับ สวัสดีครับมาแล้วผู้บ่าวของอุบล พี่น้องมากินข้าวเด้อบัดนี้บานนสิได้ลำลาพาจากแล้วคิดฮอดทางอุดรบ่น้อคิดฮอดเขยอุดรเพิ่นว่าสวัสดีครับ อ่ารักและคิดฮอดแม่เด้อเขยอุดรสิบปีใจเกินร้อยหลายคักโพด นะครับเบ็ดเสร็จคือเก่าพี่น้องเบ็ดเสร็จทั้งทั้งเบื้องหน้า เบ็ดเสร็จแล้วทั้งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทางทางผู้อยู่เบื้องหลังผู้บอสิเป็นคอนวอยคนขับรถ นะครับทีมแผนกแม่ครัวแผนกชุดแผนกขน แล้วก็ทีมคือทีมเบื้องหลังแล้วก็ข้างหน้ารวมหมอลำแดนเซอร์ก็สามร้อยกว่าชีวิตคือเก่านะครับฉะนั้นเจ้าภาพนะครับที่ที่ที่ว่าจ้างไว้แล้วหรือกำลังจะเซ็นสัญญา นะครับ ก็อย่าลืมหาสนามกว้างๆครับเวทีก็จะลึกประมาณสี่สิบเมตรความลึกของเวทีดีพี่น้องขนาดมาตรฐานคือสี่สิบเมตรแล้วก็หน้าเวทีจะประมาณห้าสิบเมตรเฉลี่ยออกข้างละสิบอีกนะครับเพื่อนะครับฉะนั้นหาสนามกว้างๆในการตั้งเวที บ่ว่าจะเป็นสนามเดินใหญ่ๆขอขอเป็นเดินใหญ่ๆนะครับรถบรรทุกปีนี้ก็ยี่สิบกว่าคันคือเก่านะครับ แม่ดูทุก อี พี เลย แม่ปราณีมั่งลีครับ ให้หลานมาก่อนค่อยเข้านะครับอย่าลืมซื้อบัตรครับแม่หนึ่งบัตรตอนนี้ สองพัน กว่าแล้วในกลุ่มปิดนะครับ ไปบ่ได้ซื้อบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นไปบ่ถือทักไปที่เพจ ครัวใจเกินร้อย เอาวันที่เจ็ดพรุ่งนี้เบิงระเบียบวันที่แปดใจเกินร้อยวันที่แปดปฐมนิเทศพอดี นะครับเดี๋ยววันที่แปดก็จะมีจะมีคิวของวันที่แปดนะครับที่ที่เดี๋ยววันนั้นไปไลฟ์สดให้เบิงนะวันที่แปดแล้วก็วันที่หกกันยางานวันเกิดซอก็น่าจะมีไลฟ์สดในกลุ่มปิด ของซอนะครับเดี๋ยวจะไปหาเอาคลิปมาให้เบิงนะครับส่วนวันที่สิบสองก็ไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะครับ สวัสดีแม่สุภตาสะพวงสายหยุดครับแม่ประคองครับแม่มุกโยกเจ๊หนูครับ สวัสดีเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดท่านเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยได้นี่พี่น้องนะครับ เพราะพอดีอ้ายซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่บนนั้นก็เลยมาหัดนะครับมาหัดเฮ็ดหัดเล่นก่อนเพราะว่าเครื่องเก่ามันชินมือแล้วอันนี้เครื่องใหม่จักอันใดเป็นอันใด สวัสดีบานนท์สวัสดีครับเจตาอาม่าสวัสดีแม่สศิวิชัยดิตครับ แม่เข้ามาแล้วกดรูปหัวใจน้ำด้วยครับมีดาวส่งดาวนะครับ มีดาวส่งดาว นะครับบ่มีกดรูปหัวใจก่อนอันดับแรกเพื่อเกิดเปิดการมองเห็นครับแม่ชนันชิตาอาสาพันธ์ครับ แม่สมประดีสงโสสวัสดีครับแม่ คิดฮอดหอมกระเทียมเด้ สวัสดีแปดร้อยหกร้อยกว่าท่านนะครับสวัสดีจ้าลูกลูกสวัสดีครับสวยไม่พอพร้อม อย่าลืมเข้าจิ้มไปที่ลิงก์นะครับที่ที่มันปักหมุดอยู่นี่นะครับแม่สวนหินอ่อนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทครับ สวัสดีบ่าวนนท์สวัสดีครับ ปีนี้ครับบ่าวนนท์สวัสดีสวยไม่บอกบ่าวนนท์ก็จะดูในส่วนของ เพจคณะ หมอลำใจเกินร้อยเพจของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ นะครับที่ที่บ่าวนนท์เข้าไปเป็นแอดมินอยู่นะครับเบิงคลิปเบิงไล่เบิงหยังลงคลิปลงไล่ให้พี่น้องได้เบิงในมุมมองของบ่าวนนท์เด้นะครับของครูอาร์ตก็จะเสนอมุมมองของครูอาร์ตครูอาร์ตจะไปเป็นแอดมินอยู่ที่เพจของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครูอาร์ตก็จะไปเป็นแอดมินอยู่มองหันแต่บ่าวนนท์ขวบสามเลยปีนี้ สู้ครับสวัสดีแม่วิไลครับ สวัสดีบ่าวนนท์เครื่องไม้แจ่มมาก มากินข้าวแม่มากินข้าวน้ำบ่าวนนท์ด้วยครับอย่าลืมซื้อบัตรนะผู้ใดบ่ท่านซื้อบางคนนี่โอ๊ยคอยแจ่มมากบ่าวนนท์ บางคนนี่คอยคอยซื้อมือไล่นะครับวันวันที่ไลฟ์ วันที่วันที่แปด เป็นไปได้น่าจะไล่ในกลุ่มปิดแหละพี่น้องนะครับวันวันที่แปดที่ไปแสดงมมสเด้บ่าวนนท์น่าจะไปไลฟ์ในกลุ่มปิดนะครับแต่ช่วงช่วงที่ปฐมนิเทศก็จะมีปฐมนิเทศนี่ก็จะไล่สดให้ได้เบิ่ง ผ่านทั้งเพจนะครับ ทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยแม่สวัสดีแม่ปาปาริชาฟุ